หุย iPhone 17 ออกแล้วอะอยากได้จังเลยทำยังไงดี แม่จ๋าแม่ อะไรจะลูก หนูอยากได้ iPhone 17อะแต่แม่เพิ่งซื้อ iPhone ให้ลูกเมื่อปีที่แล้วเองนี่ มันยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่หรอ กว่าแม่จะเก็บเงินซื้อเครื่องนี้ให้ลูกได้ก็ใช้เวลาตั้งหลายปี มันใช้ได้ก็จริง แต่ว่าหนูอยากได้เครื่องใหม่ อยากได้ iPhone 17อะแม่ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมซื้อให้หนูที แล้วแม่จะหาเงินมาจากไหนล่ะจ๊ะลูก ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ไม่มีใครจ้างแม่ทำงานเลย เครื่องละเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะแต่ว่าหนูอยากได้อะหนูเชื่อว่าไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหน แม่หาเงินมาซื้อให้หนูได้อยู่แล้ว <sighs> ไม่รู้แหละแม่จะไปหางานทำอะไรก็ช่าง แต่ว่าแม่ต้องซื้อ iPhone 17 ให้หนู ว่าไงแม่เมื่อไหร่จะซื้อ iPhone 17 ให้หนูเนี่ยแม่คงซื้อให้ลูกไม่ได้หรอกจ้าแม่ไม่มีเงินจริงๆ ถ้าแม่ไม่ซื้อ iPhone 17 ให้หนูหนูก็จะไม่ยุ่งกับแม่อีก และหนูจะไม่คุยกับแม่อีกเลย จนกว่าหนูจะได้ iPhone 17 นี่ก็2 อาทิตย์แล้วที่ลูกไม่ยอมพูดคุยอะไรกับเราเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันไม่มีปัญญาหาเงินมาซื้อ iPhone 17 ให้ลูกหรอก แค่ลำพังเงินจะกินแต่ละเดือนยังไม่พอเลยมิวกี้ลูกพรุ่งนี้ก็ไปเรียนแล้วเดี๋ยวแม่รีดชุดนักเรียนให้นะจ๊ะ มิวกี้ลูกพรุ่งนี้อยากเอาอะไรไปกินโรงเรียนไหมจ๊ะเดี๋ยวแม่ทำให้กิน เงินขนาดนี้สงสัยฉันต้องซื้อ iPhone 17 ให้ลูกแล้วแหละ ว่าแต่ฉันจะทำงานอะไรดีที่ได้เงินเยอะๆเร็วๆเนี่ย อ๋อฉันนึกออกแล้ว ฉันเคยเห็นในข่าว เคยมีคนขายไตแลก iPhone นี่นาเขารับซื้อไตข้างละเกือบ500,000แน่ น่าสนใจอ่ะ ไตเรามีตั้งสองข้าง ถ้าขายไปข้างนึงก็คงไม่เป็นไรหรอก นอกจากจะได้ซื้อ iPhone ให้ลูกแล้ว ฉันยังเหลือเงินเก็บไว้ใช้ งั้นเราจะลองเสี่ยงดู ถึงตายก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยลูกก็ได้ iPhone ไว้ใช้สมใจ มิวกี้ลูกแม่ แม่มีวิธีหาเงินซื้อ iPhone ให้ลูกได้แล้วนะจ๊ะ จริงเหรอแม่ ใช่จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไปทำงานนะ แม่ไม่รู้หรอกนะจ๊ะว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่แม่จะทำทุกอย่างให้ลูกมี iPhone ไว้ใช้ นี่ก็3 วันแล้วทำไมแม่ไม่กลับบ้านสักทีเนี่ย ไหนบอกว่าจะไปทำงานไง เนี่ยเราติดต่อแม่ไม่ได้เลย ตกลงเขาไปไหนกันแน่เนี่ยมิวกี้ลูกแม่กลับมาแล้ว แม่ทำไมสภาพแม่เป็นอย่างนี้อ่ะไหนบอกว่าจะไปทำงานไง แม่ไปทำงานจริงๆจ้ะลูก แม่ไปขายไตเพื่อเอาเงินมาซื้อ iPhone ให้ลูก นอกจากลูกจะได้ iPhone แล้วยังเหลือเงินเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาอีกฮะแม่แม่ต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ลูกอยากได้ iPhone นี่จ๊ะ ไม่ว่ายังไงแม่ก็ต้องทำเพื่อลูก แต่ตอนนี้สภาพร่างกายแม่เหมือนจะไม่ไหวแล้ว หลังจากผ่าตัดเอาไตออก ร่างกายของแม่ก็อ่อนแอลงมากๆ เวลาของแม่ที่จะได้อยู่กับลูกเหลือน้อยเต็มที ไม่เอาแม่อย่าพูดแบบนั้น แม่ลาก่อนนะจ๊ะลูก ถ้าฉันรู้ว่าแม่ฉันต้องตายเพราะหาเงินมาซื้อ iPhone 17 ให้ฉันแบบเนี้ย ฉันไม่อยากได้วัตถุภายนอกแบบนั้นอีกแล้ว ฉันอยากได้แม่ของฉันกลับคืนมา